สวัสดีครับ อ่ะสิเว้าเรื่องลมสู่ฟังเนาะครับผม ลมสิมีสองแบบ คือลมธรรมดากับลมไนโตรเนาะครับผมไนโตรเจนเนาะครับผม ลมธรรมดากับลมไนโตรเจนแตกต่างกันจั่งใดเนาะครับสิเว้าสู่ฟังมามาฟังกัน <laughs> ลมไนโตรเจนเนี่ย อ่าสิเป็นลมบริสุทธิ์ แต่ว่า ลมธรรมดาเนี่ย สิมีความชื้นภายในตัวของมัน จึงถูกกลั่นออกมาเป็น ลมไนโตรเจนเนาะครับผมดีแตกต่างกันจั่งใดเนาะครับลมลมไนโตรเจนตุ้ยๆลมไนโตรเจนเนี่ยครับผมสิเป็นลมบริสุทธิ์สิถูกอ่า กลั่นออกมาโดยถังนี่แหละครับผมกระบวนการของมัน ให้บ่มีความชื้น เวลาเราเติมเข้าไปในล้อยางเนาะครับเนาะ เวลาขี่รถรอบจัดๆหรือว่าขี่ระยะทางไกลๆถ้าเป็นลมธรรมดาสิเกิดความร้อน ยางสิเกิดการขยายตัว แรงดันลมยางสิบ่สม่ำเสมอสิพุ่งมากขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นลมไนโตรเจนนะครับ สิรักษาอ่าสภาพแรงดันแล้วก็บ่ร้อนเนาะครับผม สิรักษาสภาพแรงดันแล้วก็บ่ร้อน เฮ็ดให้อ่าบ่เสี่ยงต่อการอ่าเกิดการระเบิด เนาะครับผมห้าเท่าจากลมธรรมดาเนาะครับผมนี่คือข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเนาะครับผมอยากใช้ลมแบบใด เนาะครับ ก็เลือกใช้กันได้ ถามว่า ถ้าเติมลมไนโตรเจนแล้ว เราไปเติมลมธรรมดา มันก็สิกลายเป็นลมธรรมดา ถ้าเติมลม ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ผสมโดยลมไนโตรเจนก็อาจสิดีขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับผมก็ยังคงเป็นลมธรรมดาอยู่คือเก่า เนาะครับสิให้ดีก็คือแวกออกเบิดเนาะครับ อยากใช้ลมแบบใด เลือกกันเอาครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ก็ขอโทษขออภัยผู้รู้ผู้รู้ เนาะครับผมแล้วก็ อ่า ผู้ที่เข้ามาฟังเนาะครับ ขอให้หล่อๆสวยๆร่ำๆรวยๆถูกเลขซุงวดสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ